Morning ค่ะทุกคน ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังส่องแสงมาพอดีเลย ดูดิ ต้นหญ้าเป็นน้ำแข็งหมดเลยค่ะ อากาศยัง อากาศติดลบค่ะวันเนี้ย ติดลบสี่ ดูป่าสนเราสิ ขาวโพลนเลย ตอนนี้เห็ดเราก็ถูกแช่แข็งอยู่ในป่าจ้ะ เดี๋ยวช่วงบ่ายๆเราก็จะพาทุกคนไปเก็บเห็ดที่แช่แข็งกัน ช่วงนี้ก็จะมีแต่เห็ดดำนี่แหละ ที่ยังแบบเล็ดรอดเนาะ ตอนนี้เราก็ลงมาข้างล่างแล้วค่ะทุกคน อันนี้คือบรรยากาศตอนเก้าโมงสี่สิบนาทีจ้ะ ต้นหญ้าก็เป็นน้ำแข็งอยู่เลย ตอนนี้กำลังจะเดินมาเอาอาหารให้น้องไก่จ้ะ ดูดิ ดูสลัด สลัดที่รอดจากหิมะ ลูกพี่กำลังเตรียมตัวไปตัดไม้ค่ะทุกคน วันนี้นางงดไปตัดไม้หนึ่งวันค่ะ อากาศยังติดลบอยู่เลย ที่ไร่ของเราก็คงจะแบบต้นหญ้ายังเป็นน้ำแข็งอยู่ แล้วก็ปกติเป็นคนที่ไม่ค่อยทนกับความหนาวสักเท่าไหร่ค่ะทุกคน วันนี้ก็เลยต้องให้ลูกพี่แบบไปตัดไม้คนเดียว แต่ว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายๆเนาะเราก็จะแอบหนีเข้าป่าค่ะทุกคน ช่วงบ่ายๆอุณหภูมิมันจะสูงหน่อย แต่ตอนนี้รอให้ต้นหญ้ามันแบบละลายก่อน ลูกพี่ก็เตรียมอุปกรณ์ไปละ ตอนนี้น้องไก่ยังอยู่ในบ้านค่ะทุกคน ช่วงเช้าเราก็จะวุ่นวายอยู่กับไก่แล้วเนี่ยแหละ โอ้แล้วน้ำ น้ำไก่ก็คงจะเป็นน้ำแข็งแปลกไหม โอ้โห ไก่รอก่อนจ้ะ ทุบน้ำแข็งก่อน ดูไป ไก่ไม่ค่อยออกไข่เลยช่วงเนี้ย ลืมเอาขนมปังลงมาให้ ดูดิอากาศเช้าๆมันก็จะแบบเยือกเย็นเป็นน้ำแข็งแบบนี้แล้วค่ะทุกคน ตรงสนามหญ้าหน้าบ้านเรานี่ตอนนี้ น้ำแข็งมันละลายไปหมดละ เหลือตรงป่าสวนโน่น ตรงข้างหน้าเรานี่แหละ ตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าป่า ไปเก็บเห็ดกันจ้ะทุกคน ดูความเย็นเนาะ ต้นหญ้าแบบยังเป็นน้ำแข็งขาว ยังกับหิมะเลยเนาะ ดูสิ ดู ตรงนี้แดดมันส่องเข้ามาไม่ถึงเนาะ มันก็เลยแบบ ยังไม่ละลาย นี่อุณหภูมิตอนนี้สี่องศานะเนี่ย สี่องศา อย่างก็ติดลบเลยนะ ดู น้ำก็ยังไหลแรงอยู่ บ้านเราตรงนู้นค่ะทุกคนข้างบนด้านหลังขาวๆอ่ะแล้วก็เดินลัดเลาะมาเรื่อยๆค่ะ เดินมาไม่ไกล วันนี้เรามีเวลาเก็บเห็ดน้อยนะคะทุกคน ต้องรีบทำเวลาภายในหนึ่งชั่วโมง เย็นเจี๊ยบเลยอ่ะ ตอนนี้พาทุกคนเดินตะลุย ป่าต้นหญ้าน้ำแข็งค่ะทุกคน ไปลุ้นกันว่าเห็ดเราจะเก็บได้หรือเปล่า ตรงนี้ก็เป็นที่เก่าเวลาเดิมจ้ะทุกคน โอ้โห เก็บแบบไม่ต้องใส่ถุงมือเลย ได้สัมผัสเห็ดแบบเย็นๆแข็งๆดูดิ แข็งมาก โอ้โหดูดิ โอ้โห โอ้โหดูดิ แข็งป๊อกเลย สวยนะ วันนี้เป็นการเก็บเห็ดแบบท้าทายมากค่ะทุกคน โอ้ยโอ้ย ปกติเป็นคนที่ไม่ค่อยทนความหนาวสักเท่าไหร่หรอกนะ เรารีบทำเวลาภายในหนึ่งชั่วโมงค่ะ มันก็ได้ฟิลอีกแบบนะคะทุกคน เก็บเห็ดแบบแข็งๆ ช่วงเนี้ยอากาศมันติดลบทุกวันอะ ช่วงคืนนะโอ้ย จับจับหักได้เลย เห็ดดำเนี่ยมันมีความอดทนสูงกว่าเราอีกนะ หมดขา ขาลีบจ้ะ อุ๊ย อุ๊ย หักเลย อ้าวนี่เห็ดแตรดำ เห็ดแตรดำที่เราเคยมาเก็บ โอ้ยยังอยู่เนาะ ใส่รวมกันไปเลย นี่ดอกใหญ่ด้วย ดอกใหญ่ แข็งป๊อกเลยค่ะทุกคนดูดิ ไปด้วย อุ้ย หัวหลุดจ้ะ เดี๋ยวแยกก่อน คนละฝั่งเห็ดแตรดำ เก็บยันหน้าหนาวเลยอ่ะเห็ดแตรดำ สามดอกแข็งๆจับหักได้เลยนะ อุ้ย อุ้ย มันแข็ง อุ้ย โอ้กัดเลย หักขาได้แบบง่ายมาก โอ้โหกระเด็นเลย มันเก็บง่ายดีเหมือนกันเนาะ ดิ แบบแค่ แค่งัดขึ้น เก็บรอบนี้รอบหน้าไม่รู้จะได้มาเก็บอีกเปล่านะ เห็ดมันเป็นน้ำแข็งแบบ มันเริ่มใกล้จะอำลาแล้วเนี่ย วันนี้เข้าป่าใส่ชุดมาอย่างหนาเลยค่ะทุกคน จัดเต็มเลยจ้ะ โอ้ย หักขาที่กระเด็นเลย ไม่น่าเอากระป๋องมาเลย เอาดิ ดอกนี้สวยมาก เห็ดเป็นน้ำแข็งนี่ ดอกมันสวยดีนะ เก็บไปควันออกปากไปจ้ะทุกคน ใช้เวลาเก็บประมาณสามสิบนาทีเองนะเนี่ย สวยๆ